เราจะดูโจทย์ข้อที่ 21 นะครับของมีนาคม 54 นะฮะหนูดูโจทย์ข้อที่ 21 ตามพี่มาเลยครับ นะข้อที่ 21 นะครับโจทย์ว่าไง นะ21 ก็บอกว่าข้อใดนะครับไม่มีการแปลงสภาพของโปรตีนนะครับ เวลาพูดถึงการแปลงสภาพของโปรตีนเนี่ยนะครับก็คือเกิดจากการที่โครงสร้างสามมิติของโปรตีนเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็จะก่อให้เกิดการแข็งตัวแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้โอเคนะครับปัจจัยที่ส่งผลให้โปรตีนเกิดการแปลงสภาพก็มี4นะ4ประเด็นด้วยกันหลักๆ1ก็คือเรื่องของความร้อนนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของสภาพกรดเบสนะฮะแล้วก็ประเด็นที่3เรื่องของตัวทำละลายที่มีสภาพขั้วแรงๆแล้วก็ประเด็นที่4ก็คือโลหะหนักรวมแม้กระทั่งประเด็นที่5คือพวกกัมมันตรังสีด้วย โอเคนะครับเนี่ยแหละครับ 4-5 ประเด็นนี้นะฮะที่ส่งผลให้โปรตีนเกิดการแปลงสภาพลองดูสิครับข้อไหนไม่เข้านะครับไล่เช็คทีละ choice นะไล่เช็คทีละ choice ไปพร้อมพี่เลยครับข้อที่1นะฮะการบีบมะนาวในกุ้งเต้นนะครับมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดครับน้ำมะนาว นะครับมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับนะก็คือโปรตีนเจอกรดก็เกิดการแปลงสภาพแน่นอน โอเคนะครับส่วน2การใส่เกลือแกงลงในเนื้อหมูนะครับ ไอ้ประเด็นนี้แหละครับที่มันไม่เกิดการแปลงสภาพนะฮะนะเกลือแกงนะโซเดียมคลอไรด์เป็นกลางนะครับใส่ลงไปในเนื้อหมูนะฮะลองดูข้อ3ต่อก่อนสิ ข้อ3บอกว่าการต้มไข่ในน้ำเดือดประมาณ5นาทีอันนี้คืออุณหภูมิครับความร้อนทำให้โปรตีนแปลงสภาพนะครับเราก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่4การเช็ดผิวหนังนะฮะด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์คือตัวทำละลายที่มีสภาพขั้วที่แรงนะครับมันจะทำให้โปรตีนในพวกแบคทีเรียเนี้ยเกิดการแปลงสภาพได้นะครับนะเนี่ยแหละครับ นั้น1 3และ4เกิดการแปลงสภาพแน่นอนนะครับที่ไม่เกิดก็คือข้อ2ครับ โอเคนะครับใส่เกลือแกงลงในเนื้อนะครับในเนื้อหมูนะจะไม่มีการแปลงสภาพของโปรตีน โอเคนะครับคำตอบพี่เคเฉลยข้อที่ 2ครับ ผ่านฮะ